สวัสดีจ้าพี่น้อง
แพรวาสิเฮ็ดหยังครับผม
สิผัดข้าวให้เด็กน้อยกับยายจ้ะ
พอดี ข้าวมันเหลือ
ข้าวมันเหลือจากเฮ็ดไส้กรอก
เออ ข้าวมันเหลือจากเฮ็ดไส้กรอก เพราะว่ามันเป็นข้าวแข็ง ผัด ข้าวให้ย่ากับหลานๆนะ ใส่หยัง
ใส่กะทิ ใส่หมูยอกับไข่จ้ะ
โอ้ ข้าวผัดไข่
จ้ะ
ข้าวผัดไข่หมูยอ เรามาดูกัน ที่แรกตาหน่อยว่าสิผัดให้นั่นล่ะ เราย่านมันแซ่บเกิน ข้าวผัดไข่ง่ายๆ ให้ย่ากินกับหลาน ไข่สามฟอง
ของผู้ใหญ่ก็คือ
ของผู้ใหญ่เดี๋ยวจังมึงเนาะ เดี๋ยวมึงข้าวผัดแพรวาก่อน ว่าสีสันมันน่ารับประทานหรือเปล่า สิสู้ตาหน่อยหรือเปล่า มาดูข้าวผัด ข้าวผัดยายแพรวา ว้าว ใส่หมูยอครับผม มีหมูยอก็ใส่หมูยอ มีหมูชิ้นก็ใส่หมูชิ้นนะครับ ข้าวผัดไข่ธรรมดา เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆ บ่มีหยังยุ่งยาก ความแซ่บมันอยู่ไสแพรวา
การใส่ใจ
การใส่ใจครับผม อ่ะ นำข้าว ข้าวนี่เป็นข้าวเย็นหรือข้าวแข็งนะพี่น้อง ข้าวนิ่ม ถ้าเอาข้าวนิ่มมาผัดมันสิเละเนาะ
จับตะหลิวอันนี้บ่ค่ะ
มันสูงกว่าเจ้า <laughs> บ่
แม่น เอาโต๊ะไม่ค่อยน้อยนะ
โอเค โอเค แค่ว่าตัวเตี้ย เอาตังมา เออ มองความสูง ใส่ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันให้มันน่ารับประทาน เห็นป่ะข้าวผัดไข่ เฮ็ดให้เด็กน้อยกินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อข้าวที่เฮาหุงเหลือจาก เมื่อคืน กินนั่นก็อย่าถิ่ม เนาะหรือสิเอาไปต้มก็ได้ ต้มข้าว ตาหน่อยมักกินจังซี่ล่ะ
ใครวะ ใครมาวะ
อ่ะใส่อะไรนะ
น้ำตาลจ้า
ใส่น้ำตาล ผงนัวใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับเด้อ ใส่ รสดีหมดซองเลยมันเหลือนิดเดียวเฮ้ยหมดยัง นี่แล้วก็ ซอสฝาเขียวหรือซอสปรุงรส นี่ น่ากินวะสีสัน ข้าวผัดไข่ หอมหอมหอมกระเทียมหอมไข่เนาะ ผัดขายตามบ้านก็ได้เด้นี่
ผัดมะเขือเทศกับหอม
ผัดอุ้ยมะเขือเทศเราก็มีนะแม่
ไม่มันจะสุกมันจะเสร็จแล้ว
เหรอลืมเหรอ
เด็กมันก็ไม่กินหรอกเดี๋ยวแม่
อ๋อเด็กไม่กิน ถ้าหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆอ่ะน่าจะกินอยู่นะ ต้องหั่นให้เด็กกินผัก ต้องทำให้เป็นสีสัน พวกแครอท หอมใหญ่ใส่หอมใหญ่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่า เข้ากับบ้านๆเนาะมีหยังก็ อาจสิบ่ครบเครื่องแต่ว่า เขาเน้นความ สีสัน งมกับเลย เป็นไง แซ่บ ปรุงรสก็แค่นี้แหละพี่น้อง นะ ลงหอม เรียบร้อย
ก็ปิดไฟตรงไหน
ปิดเลย Very good น่ากินมาก
มันเป็นข้าวแข็งมันเลยผัดงาม มันเลยเลี้ยงเม็ดงาม
ข้าวแข็ง แมน โอ้ หอมมากเลย หอมมากเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวทำเมนูต่อไป
เนี่ย นอน นอนถ่า บรรยากาศเย็นดี ใกล้หนาวแล้วพี่น้อง นี่นี่ นี่นี่
เอา เอา
ไม่ไป ไม่ไปกับพ่อ
ไปบ่ได้
พ่อคายข้าว อยู่กับแม่บีนแหละ อยู่กับแม่บีนแหละ ไม่มา มาตาหน่อยกับมีสระน้ำอย่างดีเลย อากาศเย็นๆ ผู้ใดอยากมากางเต็นท์กับตาหน่อยก็มากางได้เด้อพี่น้อง นี่พิง
ไปแล้ว
ดังรอบกองไฟ จัดปาร์ตี้กันได้ แต่ว่าเมาแล้วอย่าตกน้ำก็พอ <laughs> ข้าวเมืองนี่นี่ นี่ก็มาอยู่บ้านย่าก็มีหมู่ มีเอื้อย มีอ้ายหยอกจังซี่มันก็บ่ได้เหงาแหมพี่น้อง
ไปบ่ได้
มาไม่ได้ มาไม่ได้ลูก เล่นกับพี่น่ะ เล่นกับพี่
อย่าแพ้
ไปเอาข้าวไปกินไป
ไปแม่ อย่าแพ้
โอ้โห น่ากินมาก เอาไปเลย ยกไปเลย เผื่อย่ากินด้วย เผื่อยายกินด้วย เอา แล้วก็เอาจานไป ไป โอ้โห น่ากินมาก นี่ หอมมากเลย ข้าวผัด ข้าวผัดไข่ แซ่บๆ ไป เอาไปเลย ยกไปเลย นี่ก็ได้เมนูให้เด็กน้อยกินกับข้าวแล้วพี่น้อง กับข้าวตอนแลง ไป โอเค เดี๋ยวจั่งเฮ็ดกับข้าวผู้ใหญ่บัดนี้เนาะ ครับผม ลองไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเบิ่งครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ